สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT TO TALK นะครับใน EP ที่ 10 นะครับกับผม Great อภิชิตครับ ก็วันนี้นะครับจะ ต่อเนื่องนะครับจากหนังสือ The Why of Life นะครับของอาจารย์ณัฐวุฒิเผ่าทวีนะครับ ศาสตราจารย์ทางด้าน พฤติกรรมศาสตร์นะครับแล้วก็เศรษฐศาสตร์นะครับ วันนี้นะฮะจะหยิบบทความหนึ่งนะครับที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ มาเล่าให้ฟังกันนะครับ ซึ่งบทความเนี่ยมีชื่อว่ามนุษย์ โลภมากจริงหรือไม่ นะครับหนังสือเนี่ยเขายกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอกระเป๋าสตางค์ของใครไม่รู้นะครับตกอยู่แล้วก็ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยมีเงินอยู่นะครับประมาณ 3,000 นะครับแล้วก็มีนามบัตรพร้อมกับอีเมลของคนที่น่าจะเป็นเจ้าของนะครับเราเนี่ยจะส่งอีเมลไปหา เจ้าของนะครับเพื่อบอกว่าเราเนี่ยเก็บได้หรือเปล่านะครับแล้วก็พร้อมกับเงินทั้งหมดนะครับในกระเป๋าสตางค์อันนั้นนะครับคำถามต่อมาก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่า ในกระเป๋านั้นไม่มีเงินเลยเนี่ย มีแค่นามบัตรอย่างเดียวเนี่ยเรายังจะส่งอีเมลไปบอกเจ้าของอีกไหมว่า เราเก็บกระเป๋าสตางค์ได้นะครับในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าถ้าตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยโอกาสที่คนส่วนใหญ่จะส่งอีเมลหาเจ้าของนะครับในกรณีที่กระเป๋าตังค์เนี่ยไม่มีเงินเลยเนี่ยน่าจะมากกว่ากรณีที่กระเป๋าสตางค์เนี่ยมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย มักจะมีความเห็นแก่ตัวเป็นหลักนะครับถ้าสามารถเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองได้เนี่ยพวกเขาก็น่าจะทำนะครับส่วนกระเป๋าสตางค์ที่มันไม่มีเงินนะครับพวกเขาก็ยินดีที่จะส่งคืนเจ้าของนะครับเพราะว่า คนที่เก็บได้เนี่ยไม่ได้อะไรจากการเก็บกระเป๋าสตางค์เลยนะฮะด้วยข้อสันนิษฐานนี้เองนะครับก็เลยทำให้ นักจิตวิทยานะครับแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะครับทั้งหมด4คนเนี่ย ได้ลงมือทำการวิจัยนะครับเพื่อทดสอบข้อสันนิษฐานนี้นะครับโดยการที่ให้หน้าม้าเนี่ยนำกระเป๋าสตางค์นะครับจำนวน 17,000 ใบนะครับซึ่งในจำนวนทั้งหมดเนี่ยมีกระเป๋าสตางค์ส่วนหนึ่งนะครับที่มีเงินอยู่ประมาณ 3,000 บาท ส่วนหนึ่งมีเงินอยู่ประมาณ400กว่าบาทแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยไม่มีเงินอยู่ในนั้นเลยนะครับไปให้กับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ทั้งในระบบราชการแล้วก็ในบริษัทกว่า 355 เมืองใน 40 ประเทศนะครับ ซึ่งมีประเทศไทยอยู่ในนั้นด้วยนะฮะพร้อมกับบอกพวกเขาตามสคริปต์ว่าผมเจอกระเป๋าสตางค์ใบนี้ตกอยู่แต่ผมเนี่ยต้องรีบไปนะครับก็ฝากดูแลต่อด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็รอดูว่าประเทศไหนนะครับแล้วก็กระเป๋าสตางค์กลุ่มไหนนะครับที่มีคนส่งอีเมลกลับมาหาพวกเขามากที่สุดนะครับพวกเขาพบว่าประเทศที่มีสัดส่วนของคนที่ส่งอีเมลกลับมานะครับเพื่อ หาทางส่งกระเป๋าสตางค์ที่ไม่มีเงินนะครับไม่มีเงินนะครับคืนเจ้าของเนี่ยมากที่สุดถึง 80% เลยคือ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับรองลงมาคือนอร์เวย์นะครับ ถัดมาคือเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กแล้วก็สวีเดนนะครับส่วนประเทศไทยเนี่ยคนที่ได้รับกระเป๋า ที่ไม่มีเงินอยู่ในนั้นนะครับแล้วส่งอีเมลมาบอกเนี่ยมีเพียง 25% เท่านั้นนะครับทำให้ประเทศเรานะครับอยู่ในอันดับที่ 28 จาก 40 ประเทศที่เขาทดลองนะครับทีนี้มาดูกันว่าแล้วคนส่วนใหญ่ส่งกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินหรือไม่มีเงินคืนมากกว่ากันนะครับปรากฏว่าสัดส่วนของคนที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินอยู่นะฮะ สัดส่วนเนี่ยมากกว่านะครับคนที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ที่ไม่ได้มีเงินอยู่ในนั้นนะครับเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกๆประเทศเลยอย่างประเทศไทยเนี่ยก็จะคนที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ที่ไม่มีเงินนะครับส่งกลับมาเนี่ย 25% แต่ว่า กระเป๋าสตางค์ที่มีเงินนะครับส่งกลับมานะครับถึง 39% เลยนะฮะ สรุปก็คือไอ้ข้อสันนิษฐานที่ว่า คนเราน่าจะเห็นแก่ตัวแล้วเก็บกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินไว้เนี่ย แล้วไม่ส่งคืนเนี่ยมากกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับสรุปก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยยังมีความเป็นห่วงนะครับ คนที่ทำกระเป๋าสตางค์ตกและมีเงินอยู่ในนั้นเนี่ยมากกว่าคนที่ ทำกระเป๋าตกอยู่แต่ไม่มีเงินนะครับแบบนี้ก็อาจสรุปได้ว่าคนเราเนี่ยไม่ได้โลภมากนะครับอย่างที่นักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปคิดไว้นะครับนี่ก็เป็นอีกบทหนึ่งนะครับที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยไม่ได้โลภมากนะครับขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจากการทดลองเนี่ยก็ทำให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยมีความเป็นห่วงคนที่เขาทำกระเป๋าตังค์หายนะครับแล้วก็มีตังค์อยู่ในนั้นนะครับมากกว่ากระเป๋าสตางค์ที่ตกแล้วเนี่ยไม่มีเงินเลยนะฮะก็เป็นอีกบทหนึ่งนะครับที่คลายข้อสงสัยไปได้นะครับเกี่ยวกับความโลภมากของมนุษย์นะฮะก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ